ครับคุณผู้ชมครับ ทีนี้เรามาดูการรัดหัวเสาครับผมด้วยไม้ครับผมนะ ด้วยไม้ดูครับผมนะจะมีการใส่น็อตครับผมนะดูครับผม ดูการเข้าน็อตนะครับ ดูนะ จับน็อตครับผมกับหัว เสาเลยครับผมนะ ครับผมดูนะ จับน็อตครับผม ที่ใส่น็อตตัวเดียวเองใช่ไหมฮะหรือว่าไงฮะ
เดี๋ยวค่อยทำทีหลัง
อ๋อใส่น็อตสองตัวครับผมนะ นี่จะจับน็อตสองตัวครับผมตามรูเสาเลยครับผมนะ ครับผมเนี่ยดูครับผม ดูครับ จับน็อตสองตัววันนี้จับน็อตตัวเดียวก่อนครับผมนะ เดี๋ยวใส่ตามหลังอีกตัวครับผมนะนี่ครับผมนะ จับน็อตทุกเสาเลยครับดูแล้วดูครับผม น็อตสองตัวครับผมจับน็อตสองตัว นะครับผมนะ นะครับผม อันนี้คือ ประกบไม้รัดหัวเสานะครับผมนะ แล้วก็ หลังจากประกบไม้รัดหัวเสาแล้วจะมีการใส่ลูกระนาดนะครับผมนะ นี่ครับผมการใส่ลูกระนาดดูครับผมนะ ใส่ลูกระนาด ใส่ลูกระนาดนี่มีการวัดระดับด้วยอันนี้พี่ ดึงเชือกวัดระดับด้วยใช่ไหม
ครับผม
อ๋อถ้ามันไม่เรียบก็ใส่ให้มันเท่ากัน
เท่ากัน
ใส่ให้มันเสมอ
ครับ
กับไอแนวเชือกเนี่ยนะ เพราะว่าด้านบนมาใส่มาปูกระบาลถ้าไม่เสมอไม่ได้นะเดี๋ยวมันโก่งนะ
ครับ
ต้อง
ต้องปูกระดาน
ก็คือว่าใส่มันเท่ากันแล้วก็ดึงเชือก อ๋อตอนใส่ประกบใส่ต้องสำคัญนะ ไม่ใส่ แล้วมีการ ดูครับผม มีการใช้ตัวนี้เรียกพี่ ไอ้จ้างตัวเหลี่ยมมันก็เรียกใช้ตัวเหลี่ยมนี่เรียกตัวอะไรอ่ะ ตัวเหลี่ยมไม่เรียกอะไร
เนี่ยนะ ตุ๊กตาเฉยๆ
ฮะ
ตุ๊กตา
ตุ๊กตาครับผมนะ ดูครับผมนะ นะครับโดยใช้ตุ๊กตาครับผมนะดู ตุ๊กตาครับผม ตอกค้ำอีกทีครับผมนะ ใช้ตุ๊กตาตอกค้ำอีกที ดูครับผมมีการใส่ไม้เท่าไอ้ เรียบครับผมนะ การใส่ไม้ แล้วจะรู้ได้ไงเรียบมันกว้างขนาดไหนรู้ได้ไงวัดแล้ว
ใส่ตามเส้นสีแดงนะครับ
อ๋อเราตีเส้นมาแล้วครับผมอ๋อมีการตีเส้นมาแล้วก่อนใส่ไม้นะครับผมเนี่ยเห็นไหมครับ จะมีความวัดตีเส้นครับผม เส้นสีแดงครับผมนะเห็นไหมครับ
เส้นนะครับ
ครับผมตีเส้นก่อนนะ แล้วก็ใส่ไม้ตามเส้นนะครับผมให้พอดีกับความกว้างของลูกระนาดที่เราจะใช้เนาะ อ๋อครับผมใส่โอ้ใช้เวลานาน ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ